ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆครับมื้อนี้น้อยโคกกลางกสิพามาเบิ่งวิธีการทาบกิ่งมะม่วงอีกนะครับ มื้อนี้บ่าวเอ็มนะครับบ่าวเอ็มอุดรเพิ่นสิสาธิตนะครับให้พี่ๆน้องๆนะครับ ไปรับชมวิธีการทาบกิ่งมะม่วงนะครับนี่เพิ่นก็กำลังเลือกเบิ่งหน้าไม้อยู่นะครับ นี่ครับว่าสิเอาหน้าแบบใดนะครับก็สิตัดก่อนนะครับขั้นตอนแรก เอาบ่าวเอ็มว่าจังได
สวัสดีครับผม
เอา
มาเบิ่งครับในการสาธิต
สาธิต ให้พี่ๆน้องๆเบิ่งนะครับทาบกิ่งมะม่วงนะครับ
ขั้นตอนแรกครับผม
นี่ครับเพิ่นก็มาเลือกหน้าไม้ได้แล้วก็สิประมาณนี้นะครับ เพิ่นก็สิตัดนะครับ เดี๋ยวบ่าวเอ็มมาดิ เดี๋ยวบ่าวเอ็มพอก่อนดับเครื่องก่อน อธิบายพี่ๆน้องฟังดูนี่เฮ็ดแบบใดนี่ อธิบายซะก่อนเดี๋ยวแล้วๆค่อย
เขาเรียกหาหนาไม้ที่ว่ามันงามครับผม เขารูปเบิ่งมันบ่มีตามันนะบ่มีคอมันนี่มีคอที่เขาก็
ครับ วิธีการตัดนี่ก็ต้องตัดให้เรียบเลยบ่ครับนี่นานี่
มันอะไรครับผม แม่นครับเขาต้องทำให้มันเรียบครับเวลาพันถุงมันสิบ่อากาศตรงนี้บ่เข้า
ว่าจังไดนี่ ครับหน้าไม้ก็ต้องตัดให้เป็นหน้าเดียวนะครับให้เรียบเลยบ่ให้เป็น
ตรงนี้ให้มันหนาเดียวให้มันงามครับ
ขรุขระนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ เอาให้เรียบเลยครับ
ตรงนี้เขาก็ต้องเฮ็ดแต่งให้มันดีเวลาพันถุง
ครับแต่งหน้าไม้แล้วเราก็สิมาเลือกอีกเทื่อนึงนะครับ ว่าเราสิเอากิ่งพันธุ์เราไปเสียบหม้องใดนะครับเดี๋ยวก็รอชมขั้นตอนต่อไปแล้วนะครับก็ให้บ่าวเอ็มเพิ่น ตัดเลือกจัก3กิ่งก่อนนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวรอชมเลยนะครับ ครับหลังจากที่ว่า รอบ่าวเอ็มนะครับเพิ่นเตรียม อยู่กับมาเบิ่งบ่าวนครนะครับบ่าวนครเพิ่นทาบอยู่ครับนี่ บ่าวเอ็มผมกำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับเดี๋ยวเพิ่นสิมาทาบให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับก็ ไปรอชมกันนะครับ อันนี้บ่าวนครมันก็ทาบไปเรื่อยๆนะครับ ทางนี้ก็ มากับวันดาครับ นี่ครับกับประมาณนี้นะครับมื้อนี้ก็ ทาบได้2ร่องนี่ครับ นี่ครับก็สิมาเฮ็ด2ร่องนี่นะครับมื้อนี้ นี่ครับ คือว่าอยู่ในป่านี่มันเป็นบักม่วงที่ว่ามันบ่แม่นพันธุ์เดียวกันนะครับก็เลยได้เปลี่ยนพันธุ์นะครับ ต้นที่ตัดออกมาทาบไม้นี่ก็สิทาบเป็นพันธุ์กีดนะครับแต่ก่อนสองแถวสองร่องนี่นะครับ ก็สิเป็นพันธุ์ไอเดนครับ เพิ่นก็คือว่าบ่ต้องการไอเดนนะครับ เพิ่นก็ตัดทิ้งแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นพันธุ์กีดนะครับนี่ครับ ข้างๆนี่ก็สิเป็นกีดเบิดนะครับเป็นพันธุ์กีดเบิดนะครับ บรรยากาศตอนแลงๆครับนี่ ก็สิได้เลิกงานแล้วครับนี่บ่แล้วดอกครับมื้อนี้ นี่ครับ คุณเบ้าเอ็ม โอ้เต็มกล้องเลยเบ้าเอ็ม คน นั่งถ่าครับ เพราะว่ามีดมันบ่พอกันนะครับ ก็ถ่าทางเบ้าอาทิตย์นะครับเพิ่นเลี้ยวกันเบ้าอาทิตย์กับเบ้ายุ่ยเพิ่นเลี้ยวกันเพิ่นสิเลี้ยวนะครับล่องกัน เบ้าเอ็มก็เลยถ่ามีดนะครับบ่มีมีด เพราะว่ามีดมันหักไปดวงหนึงนะครับมื้อนี้ ก็เลยเหลือมีดอยู่2ดวงนะครับก็สิประมาณนี้นะครับนี่ต้นที่เพิ่นเตรียมไว้คือ เสร็จแล้วนะครับก็ถ้ารอชมกันเลยนะครับครับนี่แหละครับเพิ่นได้เตรียม หน้าไม้เตรียมหยังเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิมา เลือกอีกเทื่อนึงนะครับ นี่ครับ เลือกหาเหลี่ยมที่ว่าหาเหลี่ยมที่ว่า เฮาสิเสียบกิ่งนะครับ ก็สิเอามีดนะครับ ใส่มีดตัวนี้นะครับคือว่างานี่มันเป็นงา
เขาเรียกเบิ่งหน้ามันนะครับมองอะไรมันมีอย่างครับสังเกตไหมมองอะไรมีอย่างมันติด
ครับเป็นงาใหญ่นะครับก็ต้องได้ใส่มีด แล้วค้อนตอกนะครับถ้าเป็นงาน้อยเขาบ่ได้ใส่ค้อนตอกก็ได้ครับ นี่ครับวิธีการตอกเอาบ่าวเอ็มอธิบายพี่น้องฟังดูวิธีการตอก
วิธีการตอกเขาเบิ่งหน้าไม้ครับผมเขาสังเกตเบิ่งว่าน้ำยางมันสิออกข้างๆเนี้ยข้างๆมันริมกับเนื้อไม้กับเปียกกันครับถ้ามีน้ำยางตัวไหนมันสิหาบติดง่ายครับมันสิหาบติดครับ
เวลาเขาตอกนี่เขาตอกฮอดใส่บอกพี่บอกน้องดู
ถ้ามัน เขาตอกนี่เขาจะตอกประมาณสุดมีดพอดีครับประมาณ
ตอกเลิกบัดนี้ความเลิกบัดนี้
ความลึกก็ถึงกับเนื้อไม้ตรงนี้ครับเนื้อไม้เนื้อ
ครับระหว่างเนื้อไม้กับเปียกไม้ต่อกันนะครับ บ่ให้ตอกเข้าไปในเนื้อนะครับตอกฮอดเนื้อพอดีนะครับอันนี้ก็สิทาบ3กิ่งครับเอาเบาเอ็มเรียกได้3กิ่ง นะครับเป็นก็สิทาบ3กิ่งนะครับ
เขาบ่ได้กะว่าเอาให้มันเป็นตามมุมเลยครับเขาเรียกเรื่องตามไม้ครับ ตรงใดมียางก็เขาก็หักมัน
นะครับก็สิ ประมาณนี้นะครับ เขาก็เลือกเอาเทละกิ่งเทละกิ่งนะครับที่ว่าเขาเสียวหนาส่ำใดนะครับ หนาไม้ โอ้ยอยากลมแห้งจังหน่อยนะครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศนี้มันแรงครับ4 โมงกว่าแล้วครับนี่กำลังจะเลิกงานแล้วครับ ทาบต้นนี้แล้วก็สิเลิกแล้วครับมื้ออื่นค่อยสิได้มาทาบต่อนะครับ นี่ครับเขาต่อกันแล้วเขาก็สิงัดขึ้นนะบ่งัดให้พี่น้องมึงเนาะ
ก่อนเขาอย่างงานเขากรีดตรงนี้ครับ
เพราะมันถึงมืดย้อนแสงจังหน่อย นะครับก่อนถึงงัดเขาก็กรีดน้ำหน่อยจังหน่อยขึ้นมา
กรีดออกแล้วเขาค่อยๆเอาไปมีดทาง แงะดอกเราสันมีดนะครับสันมีดทั้งสันมันแงะดอกมันยังว่าเป็นขุย แงะดอกเขาค่อยเอาไปมีดแงะ ที่นึง แงะเป็นขุยครับมัน
มือบังมือบังไม่เห็น
ครับผม
ประมาณนี้นะครับ
นี่ครับ ประมาณนี้
ครับแล้วก็ที่เลือกกิ่งพันธุ์นะครับมาเสียบเลยนะครับ
กิ่งพันธุ์
มาเฉือนนะครับเฉือนแล้วก็เสียบเลยนะครับ
ต้องหางานที่มันแข็งแรงครับผมหางานงามเลือกเลย
คือว่าพันธุ์กีดนี่งามันถือว่าค่อยงามเหมือนเดิมนะครับมันก็พอได้อยู่ครับงาคดๆก็ได้ขอแค่ให้มีตาใบนะครับ มีก้านใบก็ที่ออกแตกออกน้ำก้านใบนะครับ
ที่กับเป็น
งาคดงาหยังบ่เป็นหยังนะครับได้คือกันครับ ขอแค่ว่าให้มีก้านใบนะครับ ครับทางหนึ่งเขาก็เฮ็ดยาวๆจักหน่อยทางหนึ่งเฮ็ดสั้นๆนะครับนี่ครับทางนี้เขียนให้ยาวๆทางนี้เฮ็ดสั้นๆนะครับเอาทางยาวๆเขาติดเนื้อไม้นะเบาเอ็มเสียบให้พี่น้องเบิ่งบัด นี่ครับประมาณมือบังเบาเอ็มเดี๋ยวแป๊บนึง นะครับก็เสียบเข้าประมาณนี้เลยนะครับนะครับ
เดี๋ยว
มันบัง
ผม
เบาเอ็ม
อยู่ตรงที่ว่าเขาเขียนมาเนาะ ประมาณนี้
ครับแล้วก็เขียนงานต่อไป
ที่การเขียนเขาก็เขียนให้เป็นนาเดียวนะครับ เขียนเป็นอัน มันเสมอกันนะนาเขียนเขา มันจะมีข้าวกับเนื้อไม่ได้ดี เนื้อส่วน เนื้อของข้าวได้ดี งาม
นี่ครับคันคือว่าลักษณะนี้คือว่างามันสีมันงอๆนะครับเขาก็เสียบเข้าไปไล่นี่นะครับ คือว่าอย่าให้มันออกมาข้างนอกนะครับออกเข้าไปข้างในนะครับนะครับ เสียบเป็นงุ้มไปข้างในนะครับมันก็สิ บ่อันนี้นะครับมันสิบ่ออกมาข้างนอกนะครับ ได้คือกันครับงาที่ว่าบ่ตรงอะไรครับ
งามงามงามเลย
ครับกับประมาณนี้เลยนะครับเขาก็สิเสียบ
ครับผมประมาณนี้
ครับเสียบไปเลยนะครับ ไปแล้วจักกี้
ตอนนี้เข้าไปขั้นตอนที่สองครับ ตา นี่อาวุธ
นะครับก็ฉีดยากันเชื้อรานะครับ
ใส่หลายเลยครับผม ตัวนี้ตัวยาเชื้อราเนี่ย ไปที่
นี่ครับก็ใส่คือว่าฟิล์มยืดนะครับพันเลยนะครับพันให้แน่นเลย นะครับ
ให้น้องท่านเนี่ยนะ
พันให้แน่นๆไปเลยนะครับ พันจาก6-7 รอบนะครับบ่เป็นหยังครับดึงให้แน่นๆเลยนะครับบ่ให้มันขยับเลยนะครับ
คือยังงามันงออย่างนี้บ่เป็นหยังครับผมขอแต่ว่ามัน หันกลับมาข้างในลำต้น ขอมันติด
ครับพันแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ พันแล้วขั้นตอนต่อไปเพิ่นก็สิใส่ถุงนะครับ
ครับผมสียาเข้าใน
เพิ่นฉีดยาใส่ก้อนอีกนะครับบ่เป็นหยังครับฉีดใส่ให้เปียกๆไปเลยนะครับ เพราะว่ากันเชื้อรานะครับ
ใส่ดิ
แล้วก็ ใส่ถุงนะครับ ถุงกันร้อนนะครับถุงพรางแสงนะครับ ครับ นะครับเชือกตัวนี้เขาก็คือว่าพันให้แน่นเลยนะครับ ถ้าบ่มีบ้านเฮานะครับถ้าบ่มีแบบนี้ก็เอาถุงพลาสติกใส่ก็ได้ครับ หรือว่าเชือกตัวมัดนี่บ้านเฮาถ้าบ่มีก็เอาเป็น อย่างในรถนะครับเฮ็ดน้อยๆนะครับเอาอย่างในรถหรือว่าเชือกฟางนะครับมัดให้แน่นๆไปเลยนะครับ นี่ครับกับประมาณนี้นะครับก็สิ คือว่าทาบกิ่งม่วงนะครับเสียบกิ่งม่วงนะครับกับประมาณนี้ครับเสร็จเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วครับผมตัวนี้
ครับบัดนี้ก็สิทาบอีก2กิ่งนี่นะครับต้นนี้ทาบ3กิ่งนะครับ นี่ครับก็สิทาบอีกนะครับ
เสร็จที่เรียบร้อยครับผมนี่แหละครับงาครับเขารออีกประมาณ2 อาทิตย์ว่าเปิดถุงอีกที่นึงครับ มันที่ออกมันที่เกิดมาเขาก็ ค่อยมาอีกขั้นตอนหนึ่งแล้ว ตอนน้อยเพิ่นดี น้อยผู้ตามแล้วเพิ่นดีใครลงคลิปอีกที่นึงครับ ครับผมก็ สาธิตเบิ่งเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม
ครับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ อันนี้ก็บ่าวอาทิตย์นะครับเพิ่นมาเฮ็ดต่อบ่าวเอ็มนะครับ ก็คือว่าเฮ็ดซอยกันนะครับ ก็สิได้เลิกงานแล้วนะครับมื้อนี้ก็เลยสิฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วนะครับต้นนี้ พอดียอดมันเบิดนะครับบ่าวอาทิตย์ก็ไปตัดยอดมาเพิ่นก็มาเฮ็ดต่อนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่นะครับ ก็สาธิตแบบย่อๆนะครับให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ วิธีการทาบกิ่งมะม่วงนะครับ ก็สำหรับคนที่ว่า บ่ได้เข้ามาติดตามน้อยโคกกลางแต่ก่อนนะครับ ก็เคยลงไปหลายคลิปนะครับก็ พี่ๆน้องๆก็ลองกดไลค์เบิ่งนะครับ วิธีการทาบกิ่งมะม่วงนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube น้อยโคกกลางครับ ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ